สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ เมนูของเราวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่อิ่มอร่อยทำง่ายสบายท้อง แต่ว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ บางมื้ออาหารเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ได้อยากจะรับประทานเนื้อสัตว์ เพราะว่าบางทีมันย่อยช้าย่อยยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากกินอะไรง่ายๆสบายท้องก็ลองเมนูนี้เลย เป็นสลัดเต้าหู้ทอดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเต้าหู้ขาวค่ะ เต้าหู้ขาวที่เป็นเต้าหู้แข็งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาหั่นแล้วก็เอาไปทอด แล้วก็มีมะเขือเทศแตงกวาผัก เอ่อกรีนโอ๊กแล้วก็อันนี้เป็นผักคอสนะคะ จริงๆผักในสลัดเนี่ยนะเพื่อนๆแล้วแต่เลยนะ อยากใส่อะไรใส่ได้เลยนะคะ เอาตามที่เราชอบบางคนใส่แต่ผักคอสอย่างเดียว ก็ ไม่ไม่ผิดนะคะ มันแล้วแต่คนกินเนาะ วัตถุดิบของเราก็มีประมาณนี้ เราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนด้วยนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากกินอะไรทำมากทำน้อยแค่ไหนนะคะ วัตถุดิบมีประมาณนี้แหละค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เพื่อนๆเราก็มาหั่นผักต่างๆที่เราจะใส่ในตัวสลัดของเรากันนะคะ ก็จะมีแตงกวาค่ะ แตงกวาเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆจะหั่นเลยนะ อย่างเราจะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ หั่นไม่บางไปแล้วก็ไม่หนาไปนะ ต่อมาก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ ที่เราต้องหั่นมะเขือเทศเนี่ยเราใช้เป็นลูกเล็กแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แค่ผ่าแบ่งครึ่งก็พอนะคะ ส่วนผักคอสนะคะ ถ้าเขาเป็น เอ่อ ใบใบด้านในอ่อนๆแบบนี้เราก็ไม่หั่นนะ แต่ว่าถ้าเป็นใบที่ใหญ่เราก็หั่นนิดนึงก็ได้นะคะ เวลากินเนี่ยมันจะได้สะดวกนะ พอเราหั่นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงพระเอกของเราก็คือเต้าหู้นั่นเอง เต้าหู้นะคะ เพื่อนๆจะหั่นแบบไหนก็ได้นะ บางคนหั่นเป็นแผ่นแล้วก็เอาไปทอด แต่อย่างของเราวันนี้เราก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบ เต๋าๆหน่อยนะคะ บางคนหั่นชิ้นใหญ่ บางคนหั่นชิ้นเล็กไม่เท่ากัน แล้วแต่สะดวกเลย บางคนชอบให้ด้านในของเต้าหู้เวลาทอดเนี่ยยังมีความนิ่มของเต้าหู้อยู่ก็หั่นให้มันใหญ่หน่อยนะคะ หรือว่าบางคนชอบให้มันกรอบไปทั้งชิ้นเลย ก็หั่นให้มันเล็กนิดนึงก็ได้ แล้วแต่ นะคะ อย่างของเราวันนี้ก็หั่นประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เล็กนะเนี่ย หรือใครจะหั่นอีกครึ่งหนึ่งก็ได้นะ จริงๆนี้เราคิดว่ามันอาจจะใหญ่ไปหน่อย ก็เดี๋ยวหั่นอีกครึ่งหนึ่งแล้วกัน เนี่ยนะคะ อันนี้เขาเป็นเต๋าประมาณนี้นะ กำลังดีเลย ตอนนี้เราหั่นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตั้งกระทะเตรียมทอดเต้าหู้กันเลยค่ะ ไฟที่เราใช้นะคะจะเป็นไฟปานกลางนะ แล้วก็เวลาทอดเต้าหู้ก็ใส่น้ำมันให้มันเยอะนิดนึงนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็เอาเต้าหู้ลงไปทอดได้เลยค่ะ ความสุกกรอบของเต้าหู้นะคะ มันก็อยู่ที่เพื่อนๆว่าอยากได้ประมาณไหนนะคะ อย่างของเราวันนี้ก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างกรอบแล้ว แต่ว่าไม่ได้กรอบไปทั้งชิ้นทั้งหมดนะ ด้านในก็จะยังมีความเป็นเต้าหู้นุ่มๆอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ของเราก็จะเอาประมาณนี้แหละ ถ้ามันถูกใจเราแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน เอาไปพักไว้เตรียมเอาไปจัดเสิร์ฟกับสลัดได้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของสลัดเต้าหู้ทอดของเราในวันนี้นะคะ เพื่อนๆ เห็นง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะคะ เวลากินเข้าไปรู้สึกอิ่มท้องสบายท้องแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าตัวสลัดเต้าหู้เนี่ยเขาควรจะ เอ่อกินคู่กับน้ำสลัดงาแบบนี้นะคะ มันจะเข้ากันได้ค่อนข้างดีเลยนะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีน้ำสลัดงาก็เป็นสลัดครีมก็ได้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีความเลี่ยนมากเกินไปนิดนึงนะ เพราะว่าเต้าหู้ก็เป็นของทอดอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นเมนูง่ายๆเมนูหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองรับประทานกันดูค่ะ ใครที่ไม่กินเนื้อสัตว์หรือว่ามื้อไหนที่ไม่อยากให้มีเนื้อสัตว์เลยก็ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ